ก็สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆสมาชิกทุกๆท่านนะครับที่เข้ามารับชมช่องแอดทอน นักคำนวณอยู่ในขณะนี้นะครับสมาชิกนะ อ่ะก็สำหรับคลิปนี้นะฮะ วันที่สิบ สิบสี่แล้วนะสมาชิกนะ ก็มาดูนะหลังจากที่ผมสรุปไปนะครับเมื่อวานนี้นะสมาชิกนะใครที่ยังไม่รู้ว่าผมสรุปสามตัวบนสองตัวบนสองตัวล่างอะไรไปย้อนดูคลิปเมื่อวานได้นะสมาชิกนะ สูตรนี้ผมก็ใช้จริง เหมือนกันนะที่ สิบหน่วยล่างนะมีมีสองตัวนี้ดูอยู่ด้วยนะสมาชิกนะ อาจจะเป็น เลขตัวไหนนะฮะผมใช้จริง ที่ชุดสรุปล่างผมก็มีอยู่นะฮะสมาชิกนะเดี๋ยวผมจะนะครับ คำนวณสูตรแล้วก็ให้สมาชิกไปเทียบกับชุดสรุปผมที่ลงให้เมื่อวานได้นะฮะสมาชิกนะ สูตรสองตัวล่างแบบตรงๆนะฮะได้สี่คู่ชุดจับคู่ชุดนะฮะในแต่ละงวดนะสมาชิกนะ แบบตรงๆนะครับ ก็ดูให้มันจบเดี๋ยวผมมีวิธีคิดวิธีทำให้สมาชิกได้รับชมกันเหมือนเดิมนะฮะก่อนที่จะนะครับก็ยังไงผมก็ขอฝากช่องผมไว้ด้วยด้วยสมาชิกด้วยช่องแอดทรนักคำนวณฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องผมด้วยเพื่อที่ผมจะได้ทำสูตรดีๆทำคลิปดีๆมาให้สมาชิกได้รับชมกันต่อไปนะ เอามาฟังคำเตือนทางช่องกันก่อนนะทางช่องนะเป็นเพียงสื่อแนะนำแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น นะครับทุกๆข้อมูลนะครับผมให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะ ทุกๆข้อมูลนะครับสมาชิกนะผมก็ให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางนะให้สมาชิกนะครับแยกแยะวิเคราะห์ด้วยตัวของสมาชิกเองนะ ถูกผิดยังไงผมก็กราบขอโทษขออภัยสมาชิกไว้ด้วยนะสมาชิกนะ อ่ะ มาเข้าสูตรกันนะสูตรสองตัวล่างนะ แบบตรงๆนะสมาชิกนะอ่ะมาดู หมวดแรก นะสูตรที่หนึ่งได้แปด เก้าสูตรที่สองได้ศูนย์กับสองนะจับคู่ชุดก็จะได้สี่คู่ชุดนะ ได้แปด ศูนย์ แปด สอง เก้า ศูนย์ เก้า สองนะพอออกเก้า สอง อ่ะ สูตรที่หนึ่งหลักสิบก็มาที่เลขเก้าสูตรที่สองหลักหน่วยก็มาที่เลข สอง นะเข้าคู่ชุดเก้า สองนี่ฮะสมาชิกนะ อ่ะ เก้า สอง ถูกเป็นงวดที่หนึ่งนะ ถูกเป็นงวดที่หนึ่ง เข้าตรงๆนะสมาชิกนะ ถ้าสมาชิกไม่ชอบสูตรแบบนี้นะฮะก็มองผ่านไปนะสมาชิกนะใครชอบก็นำไปพิจารณาเอาเองนะฮะ อ่ะ งวดที่สองนะสูตรหลักสิบล่างได้หกกับเจ็ดสูตรหลักหน่วยล่างได้เก้ากับหนึ่งนะฮะจับคู่ชุดได้สี่คู่ชุดนะฮะเหมือนทุกๆงวดนะฮะ วันนี้ได้หก เก้า หก หนึ่ง เจ็ด เก้า เจ็ด หนึ่งนะพอออกหก หนึ่งนะ อ่ะหลักสิบล่างหกกับเจ็ดนะครับก็มาที่เลขหก หลักหน่วยล่างเก้ากับหนึ่ง นะครับก็มาที่ เลขหนึ่ง เข้าคู่ชุดหก หนึ่งนะฮะ อ่ะแบบตรงๆอีกนะสมาชิกนะ ที่หก หนึ่ง ถูกเป็นงวดที่หนึ่งครับ ถูกเป็นงวดที่หนึ่ง เอ๊ะทำไมปากกาเออต้องอย่างนี้ไหม จับปากกาผิดด้ามอ่าเป็นสีจางๆ <laughs> อ่ะ มาต่อกันงวดที่สามนะครับงวดที่สามนะสมาชิกนะ สามสูตรหลักสิบล่างได้สองกับสามสูตรหลักหน่วยล่างได้ห้ากับเจ็ดนะจับคู่ชุดก็จะได้สี่คู่ชุดนะฮะก็ได้สองห้าสองเจ็ดสามห้าสามเจ็ดนะฮะ มันออกห้าสาม โทษทีฮะสมาชิก อ่ะ โอ้พูดเยอะ ถ้ากดไหลย้อนลมตีขึ้นนะสมาชิกนะเกือบใจขาดเกือบตายก่อน <laughs> โอ้ยตายตายตาย พูดแล้วลมมันดันขึ้นนะ <laughs> เมื่อกี้ได้พูดไปยังพูดไปแล้วนะสมาชิกนะอ่ะ อ่ะวันนี้สูตรอ่ะสลับตำแหน่งนะวันนี้หลักสิบเลขสามลงไปที่หลักหน่วย ฮะ เลขห้าก็กระโดดขึ้นไปที่หลักสิบล่างฮะ วันนี้เข้าสามห้านี้ เป็นตัวกลับนะสำหรับ งวดที่สามนี้ออกตัวกลับนะสมาชิกนะที่ สามห้า อ่ะก็ ยังดีที่ตัวกลับนะ <coughs> พูดเยอะก็ไม่ได้ไอ้จะไม่พูดเลยก็ ก็กลัวสมาชิกนะฮะจะมันมันเขาเขาเรียกอะไรนะถ้าไม่มี ถ้าไม่พูดบรรยายบรรยายไปด้วยมันไม่มันเอาพูดง่ายๆนะ <laughs> ใช่ไหมสมาชิก เหมือนดูหนัง เหมือนดูหนังอะไรนะเขาเรียกแต่ก่อนเนี่ย หนังที่ไม่พูดกันนะ <laughs> หนังเงียบอะฮะ <laughs> แสดงท่าทางอย่างเดียวแต่ไม่พูดอย่างนี้มันก็ไม่ไหวเหมือนกัน <laughs> อ่ะ งวดที่ผ่านมานะสมาชิกนะงวดที่ผ่านมาสูตรหลักสิบล่างได้ศูนย์กับหนึ่งสูตรหลักหน่วยล่างได้สี่กับหกนะจับคู่ชุดนะก็จะได้ สี่คู่ชุดนะเหมือนทุกๆงวดนะ งวดที่ผ่านมาก็ได้สี่คู่ชุดได้ศูนย์สี่ศูนย์หกแล้วก็หนึ่งสี่หนึ่งหกนะผลออกหนึ่งสี่ อ่ะ ก็หลังจากที่เข้าตัวกลับงวดที่สามนะ ก็ กลับมาเข้าที่ สิบหน่วยล่างตรงๆอีกที่ หนึ่งสี่ สมาชิกนะที่หนึ่งสี่ อ่ะถูกเป็นงวดที่ สี่ตามสูตรครับ ถึงงวดที่สี่อ่างวดนี้จะได้เลขตัวไหนเนาะจะได้เลขตัวไหนเนาะอ่าเดี๋ยวไปดูวิธีทำ ถ้ามันชน เลขนี้ถ้ามันชนกันนี่มัน ก็เน้นไปที่ตัวชนนะผมว่า สำหรับสองสูตรนี้อ่างวดนี้มันจะมีชนกันนะดิ <laughs> ไม่ชนก็จับ ถะไอ้จับมันนั้นเอานะสมาชิกนะเอาไปดูงวดนี้จะได้เลขตัวไหนนะสมาชิกนะ ไปดูวิธีคิดวิธีทำกัน <coughs> คร่าวๆดู มีเลขแค่สองสามตัวเอง อ่ะสูตรที่หนึ่งนะสมาชิกนะสูตรที่หนึ่งไปดูวิธีทำกันนำหลักร้อยบนบวกกันหนึ่งครั้ง หลักร้อยบนหนึ่งครั้งมาบวกหลัก หลักหน่วยบนหนึ่งครั้งได้เท่าไหร่ไปบวกเลขหนึ่งคงที่นะสมาชิกนะอ่ะห้าบวกสี่ได้เก้าเก้าบวกหนึ่งนะก็ลงท้ายเลขศูนย์ ศูนย์บวกเพิ่มแต้มไปหนึ่งแต้มก็จะได้เลขหนึ่งนะฮะ งวดนี้สูตรแรกได้ศูนย์กับหนึ่ง นะสมาชิกนะเอามาดูสูตรที่สองกัน อ่าได้ศูนย์กับหนึ่งนะสมาชิกนะ สูตรที่สองนะวิธีทำนะนำหลักพันหนึ่งครั้งมาบวกหลักร้อยหนึ่งครั้งได้เท่าไหร่ก็เท่านั้นเลยนะฮะ ห้าบวกหกนะฮะก็ลงท้ายด้วยเลขหนึ่ง หนึ่งบวกเพิ่มไปสองแต้มก็ได้เลขสาม อ่ะงวดนี้ชนกันที่เลขหนึ่งอ่าจะมาไหมเลขหนึ่งก็ฝากสมาชิกพิจารณาด้วยส่วนชุดสรุปผม ฮะ ก็มีติดเลขหนึ่งอยู่นะสมาชิกนะก็ลองไปย้อนดูผมสรุปไปเมื่อวานนี้ มีติดเลขหนึ่งอยู่นะ ก็ไปย้อนดูได้นะสมาชิกนะติดที่เลขหนึ่ง อันนี้ก็คือชนกันนะฮะถ้าไม่ชนกันก็ไปจับคู่ฮะสมาชิกนะเดี๋ยวไปจับคู่เหมือนเดิมนะฮะถึงจะชนก็จับคู่นะฮะ สมาชิกนะ จับคู่เป็นคู่ชุดฮะสมาชิก ท่านไหนที่ชื่นชอบวิธีคิดวิธีทำก็แคปสูตรไว้ได้เลยนะสมาชิกนะแคปสูตรไว้ได้เลย ครับ มีวิธีทำให้อย่างชัดเจนนะสมาชิกนะส่วนจะมาหรือเปล่านะฮะก็อีกวันสองวันนะฮะ วันนี้วันที่สิบสี่พรุ่งนี้วันที่สิบห้าพรุ่งนี้ก็ เป็นวันสุดท้ายแล้ว นะที่จะลงคลิปนะวันเพราะว่าวันที่สิบหกนี้งดลงนะรอลุ้นอย่างเดียวนะครับผมลงให้ ถึงวันที่สิบห้านะครับ พรุ่งนี้จะเป็นคลิปสุดท้ายยังไงก็ฝากติดตามด้วยจะเป็นสูตรอะไรต่อไปนะสมาชิกนะอ้าว วันนี้ได้ศูนย์ หนึ่งกับหนึ่ง สามนะ ศูนย์ หนึ่งกับหนึ่ง สามนะฮะวันนี้นะสมาชิกนะ สูตรแรกได้ศูนย์ หนึ่งสูตรที่สองได้หนึ่ง สาม อ่ะจับคู่ชุดนะสมาชิกนะจับคู่ชุด ก็จะได้สี่คู่ชุดนะฮะ ก็จะได้เลขโอ้ปากกาแดง ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สาม แล้วก็หนึ่งหนึ่ง หนึ่ง สามอ่าสมาชิกชอบตัวไหน ฮะเลขต่ำเลยสำหรับสองสูตรนี้นะสมาชิกนะ ตัวไหนก็ฝากสมาชิกไปพิจารณาด้วย แต่ผมชอบสูตรที่สองนี้นะสมาชิกหนึ่งกับสามนี่ อ่ะลงให้งวดประจำวันที่ สิบหกทับแปดทับหกห้าอ่ะรอลุ้นฮะอีกสองวันหวยออกนะสมาชิกนะ จะมีสักตัวไหมฮะก็เลขเลขไม่ค่อยสวยเลยนะสมาชิกนะสำหรับงวดนี้ ตามสูตรตามสูตรผมพูดถึงตามสูตรนะ มีศูนย์หนึ่งศูนย์สามนะหนึ่งหนึ่งหนึ่งสาม เป็นหวยแปลกๆเลยนะสมาชิก <laughs> เลขออกยากนะในนี้นะแต่มันก็ มันก็ มันก็ไม่แน่นะฮะอะไรก็ไม่แน่ถ้าชอบนะสมาชิกนะถ้าชอบก็จัดไปนะถ้าไม่ชอบก็มองมองผ่านไปได้เลยนะสมาชิกผมทำตามสูตรเท่านั้นให้สมาชิกได้รับชมแล้วก็ไปวิเคราะห์ด้วยกัน นะสองสูตรนี้มันชนกันที่เลขหนึ่งนะฮะจะมาไหมนะผมก็เน้นไปที่ตัวชนแล้วกันนะ นะส่วนคู่ชุดนี้ผมว่ามัน มันไม่ค่อยสวย <laughs> ก็มารอลุ้นกันถ้าใครชอบก็จัดไปไม่ชอบก็มองมองผ่านไปด้วยสมาชิกเด้อถูกผิดยังไงก็กราบขอโทษขออภัยสมาชิกไว้ล่วงหน้าด้วยนะถูกผิดฝากกันไปตามสูตร นะไม่มีใครรู้หรอกครับว่าหวยจะออกอะไรนะสมาชิกนะ นะสมาชิกก็ไม่รู้ผมก็ไม่รู้นะผมก็ได้แต่ทำตามสูตรนะสูตรมีวิธีคิดวิธีทำให้สมาชิกผ่านไปแล้วนะอ่ะพรุ่งนี้เป็นคลิปสุดท้ายจะเป็นสูตรอะไรฝากติดตามกันด้วยนะสมาชิกนะเป็นคลิปสุดท้ายวันที่สิบห้าวันที่สิบหกหยุดรอลุ้นอย่างเดียวนะฮะสำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณครับ